น่าเสียดายครับ ฟอร์มกำลังมาดีๆ ฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นเลยครับสำหรับเดอะหมุนแอนโทนีนะครับล่าสุดครับเจ้าตัวโดนถอดชื่อจากทีมชาติบราซิลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตอนนี้โดนตำรวจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสอบสวนคดีความเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายแฟนสาวแล้วครับ สำหรับทีมชาติบราซิลครับในช่วงสัปดาห์ทีมชาติก็จะมีโปรแกรมลงเตะสองเกมด้วยกันนะครับเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้โดยจะเจอเปรูแล้วก็ทีมชาติโบลิเวียลงเล่นสองเกมครับซึ่งการเรียกรายชื่อมานะครับทางแอนโทนีก็เป็นหนึ่งในขุนพลแซมบ้าด้วยแหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับสื่อในบราซิลอย่าง ยู โอ แอล นะครับได้มีการเปิดเผยปล่อยบทสัมภาษณ์ของอดีตแฟนสาวแอนโทนีออกมาครับเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดที่เธอโดนแอนโทนีทำร้ายร่างกายนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับตำรวจในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับก็ยืนยันนะครับว่าจะตรวจสอบหาความจริงเกี่ยวกับกรณีของแอนโทนีและก็แฟนสาวด้วยเลยครับ ท่ามกลางรูปคดีที่ยังไม่ชัดเจนครับตอนนี้อยู่ในช่วงการค้นหาความจริงทีมชาติบราซิลนะครับได้มีการปรึกษากันโดยด่วนครับโดยมีบทสรุปว่าจะ drop แอนโทนีออกจากทีมไปก่อนแล้วครับ โดยแถลงการนะครับจากสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลครับก็ได้มีการแถลงข่าวว่า ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับแอนโทนีที่ปรากฏต่อสายตาประชาชนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมายังต้องมีการค้นหาความจริงยังต้องสืบสวนกันอยู่ เราจึงขอแจ้งว่าแอนโทนีจะถูกถอดออกจากทีมชาติเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้กล่าวอ้างว่าเป็นเหยื่อ โดยนักเตะนะครับที่ทีมชาติบราซิลเรียกมาแทนที่ของแอนโทนีเป็นนักเตะอย่างกาเบรียลเชซุสนะครับนักเตะกองหน้าจากอาร์เซนอลครับหลังจากที่หายจากการบาดเจ็บและก็ล่าสุดผลงานนี้ถือว่าดีด้วยครับในเกมที่เจอปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขายิงประตูปิดกล่องครับช่วยให้อาร์เซนอลชนะแมนยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งครับ ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีสำหรับทางแอนโทนีเลยนะครับทางท่านที่จริงๆเจ้าตัวนี้กำลังผลงานดีมากๆในเวลานี้นะครับฟอร์มการเล่นพัฒนาขึ้นกำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจนะครับก็น่าเสียดายนะครับที่โดนถอดออกจากทีมชาติบราซิลชุดนี้ไปแล้วครับและนอกจากปัญหาที่มีกับแฟนสาวแล้วครับสำหรับทางแอนโทนีครับล่าสุดครับเจ้าตัวก็โดนเชื่อมโยงนะครับไปเป็นหนึ่งในตัวละครของเรื่องราวของจาดอนซานโชกับเอริกเทนฮากด้วยแหละครับ โดยหลายๆสื่อก็คาดการณ์ตรงกันแล้วครับว่าบุคคลที่จาดอนซานโชอาจจะพาดพิงไปถึงนะครับน่าจะหมายถึงแอนโทนีซึ่งเป็นลูกรักของเอริกเทนฮากครับเรื่องนี้ก็ต้องมาตามดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายบทสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรครับเรื่องราวของจาดอนซานโชและเอริกเทนฮากครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของแอนโทนีนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตั้งเป็นรายการโปรดแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ